สวัสดีค่ะ ชื่อแบมบูนะคะ อายุ ยี่สิบ ปี เรียนอยู่ที่สถาบันเทคโนโลยีไทยญี่ปุ่นนะคะ ปี สาม ค่ะ เรียนที่ Wall Street English มาประมาณ สาม เดือนค่ะ เหตุผลที่เรียนภาษาอังกฤษเหรอคะ หนูเป็นคนที่ชอบภาษาอังกฤษมาตั้งแต่เด็กๆแล้ว แล้วก็รู้สึกว่าภาษาอังกฤษอะค่ะมันเป็นภาษากลางของโลกที่ทุกประเทศจะสามารถสื่อสารด้วยภาษานี้ หนูก็เลยรู้สึกว่าภาษาอังกฤษมันสำคัญในชีวิตประจำวันของหนูมากๆค่ะ ทำไมต้อง Wall Street English ล่ะคะ หนูรู้สึกว่า Wall Street English มันเป็นโลกอีกใบหนึ่งอะค่ะ เหมือนเป็นโลกที่สามารถใช้ภาษาอังกฤษกับใครก็ได้ มันจะสามารถฝึกการพูดของหนูให้คล่องขึ้น แล้วก็มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะ ในอนาคตหนูอยากไปเรียนที่ออสเตรเลียค่ะ ซึ่งการเรียนที่ Wall Street หนูคิดว่าจะทำให้หนูสามารถพูดภาษาอังกฤษได้ง่ายขึ้น แล้วก็ไปอยู่ที่นู่นได้สบายขึ้นค่ะ Secure your future with Wall Street English.